อารมณ์ดีแต่เช้า <laughs> น้องมีน่าอารมณ์ดีแต่เช้าเลย ตลกคุณยาย คุณยายเล่นด้วย <laughs> ยิ้มโชว์เหงือกค่ะ โอ้โห น้ำลายสอ <laughs> น้องมีน่าอายุ4 เดือนแล้วนะคะทุกคน และพี่นาก็จะมารีวิวสินค้าที่น้องมีน่าใช้จริง ไม่ว่าจะเป็นของเล่นเสริมพัฒนาการ <laughs> นะหรือหนังสือนิทานต่างๆ มองกล้องตลอดเลยค่ะ เสียงกลที่ได้ยินก็เป็นเสียงของป๊าป๊านะคะ โอเค bye bye
เลี้ยงลูก ป้าเลี้ยงลูกหลับเลย
Hello everybody. Nice to meet you.